1 นาทีกับกปถ.
ในช่วงนี้อากาศเริ่มเย็น ส่งผลให้ทัศนวิสัยในการขับรถยนต์ไม่ดีเท่าที่ควร และที่สำคัญยังมีโอกาสที่กระจกหน้าและกระจกหลังเกิดฝ้าอีกด้วย ฝ้าที่เกิดขึ้นที่กระจกรถยนต์โดยทั่วไปนั้น เกิดขึ้นได้2แบบ คือฝ้าที่เกาะผิวด้านนอกกระจก เกิดขึ้นเพราะอากาศภายในห้องโดยสารรถยนต์เย็นกว่าอากาศภายนอกรถยนต์ และฝ้าเกาะที่ผิวด้านในกระจกในตัวรถ เกิดขึ้นเพราะอากาศรอบนอกตัวรถยนต์เย็นกว่าอากาศภายในห้องโดยสารรถยนต์ทำให้เกิดฝ้าเกาะบริเวณกระจกด้านในตัวรถ วิธีแก้ปัญหาคือ พยายามทำให้อุณหภูมิที่ผิวกระจกทั้งด้านนอกและด้านใน มีอุณหภูมิใกล้เคียงกัน เช่น การปรับเพิ่มลดความเย็นแอร์ให้เกิดความสมดุลกัน การปรับทิศทางช่องลมและความแรงลม การปรับแง้มกระจกให้ลมจากภายนอกเข้ามาแลกเปลี่ยนหรือปรับอุณหภูมิในห้องโดยสาร เพื่อให้เกิดอุณหภูมิที่เท่ากัน การใช้ที่ปัดน้ำฝน และการใช้ผ้าเช็ดเป็นต้นครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม